สวนนงนุชพัทยาจัดโปรโมชั่นเดือนสิงหาคม จัดกิจกรรม 12 สิงหาพาแม่เที่ยวฟรี นายกำพลตันสัจจา ประธานสวนนงนุชพัทยา จัดโปรโมชั่นวันที่ 12 สิงหาคม 2567 ซึ่งเป็นวันหยุดตรงกับวันแม่แห่งชาติ เชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวไทย พาคุณแม่เที่ยวสวนนงนุชพัทยาฟรีค่าบัตรผ่านประตู 1 ท่านต่อ 1 ครอบครัว โดยสวนนงนุชพัทยาได้จัดกิจกรรมพิเศษให้สอดคล้องกับการท่องเที่ยวแบบไทยเที่ยวไทยอย่างต่อเนื่อง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในสภาวะปัจจุบัน ในส่วนของโปรโมชั่นอื่นๆ เด็กที่มากับครอบครัวสูงไม่เกิน 140 เซนติเมตร และผู้พิการพร้อมผู้ติดตามเข้าฟรีทุกวัน ผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป เข้าชมสวนฟรีทุกวันศุกร์ และผู้ที่สนใจชมการแสดงนงนุชโชว์และการแสดงของน้องช้างแสนรู้ สามารถซื้อบัตรเพิ่มเติมได้ที่บริเวณโรงละครสกาล่านงนุชพัทยา รอบการแสดงมีวันละ 4 รอบ ช่วงเช้า 2 รอบ ช่วงบ่าย 2 รอบ นอกจากนี้สวนนงนุชพัทยายังมีรถให้บริการชมสวนสวยมากกว่า 60 สวน บนพื้นที่ 1,700 ไร่ จะได้สัมผัสพันไม้หลากหลายสายพันธุ์ที่แปลกและหายากจากทั่วทุกมุมโลกได้นำมาจัดแสดงให้ชมทุกวัน สำหรับเด็กๆ พลาดไม่ได้กับหุบเขาไดโนเสาร์ที่มีมากกว่า 1,600 ตัว โดยสวนนงนุชพัทยาเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.nongnuchpattaya.com